วันนี้ป้าจะพามาดูวิธีการขยายพันธุ์แมมลูกกอล์ฟแบบง่ายมากๆที่ใครๆก็ทำได้ค่ะขั้นตอนแรกเลยก็คือเราเตรียมต้นไม้ที่เราจะตัดก่อนนะคะ คือต้องอดน้ำนิดนึงนะไม่ต้องรดน้ำสักรอบนึงก็ได้ค่ะเวลาเราตัดนะคะ ใช้มีดที่สะอาดแล้วก็คมตัดฉึบแบบนี้ให้เหลือโคนไว้นิดหน่อยค่ะจริงๆมันมี2วิธีนะวิธีที่พี่บูลทำในคลิปนะคะ แบบนี้ตัวโคนที่เหลือไว้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่เนาะอีกวิธีหนึ่งที่ปาถนัดนะคะ ก็คือการแยกทั้งกอเลยค่ะก็คือเราฉีกทั้งกอเลยจะไม่เหลือแม่เดิมหลงเหลือเลยค่ะ แต่วิธีนั้นเราต้องเอาออกจากกระถางมาทำก่อนถ้าจะถามว่าเราจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการขยายพันธุ์แบบนี้ไปทำไมเราไม่ได้จะทำขายสักหน่อยมันอาจจะมีวันหนึ่งที่ต้นไม้เน่าค่ะด้วยการโดนฝนหรืออะไรก็แล้ว แต่วิธีนี้เป็นวิธีการช่วยชีวิตเขาไว้ได้ เพราะฉะนั้นเรียนรู้ไว้ก็ดีเหมือนกันค่ะที่นี้นะคะ สามารถทำกับต้นไม้ชนิดอื่นๆได้ค่ะ พวกแมมคามิเน่ต้นไม้ที่เราอยากให้เป็นกอกอหรือเราอยากจำแนกเขาออกมาอย่างนี้ก็ทำได้ค่ะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ ตัวฐานแม่ของเขาค่ะ เราควรจะงดน้ำไว้อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ รอจนแผลแห้ง เวลาวางไว้เนี่ยค่ะ สามารถวางไว้ที่แดดรำไรหรือว่าไว้แดดปกติก็ได้นะ ของป้าคือไว้แดดในโรงเรือนเลย ส่วนหัวด้านบนที่เราตัดมาค่ะ เราก็ใส่ตะกร้าค่ะ ทิ้งไว้จนแผลแห้งเราก็ปลูกได้ ข้อสำคัญไม่ควรจะทิ้งไว้นานเกินไปค่ะ เพราะว่าตัวหัวยอดเนี่ยถ้าทิ้งไว้นานเกินไปอ่ะมันจะเหี่ยวได้ง่ายนิดนึงนะแล้วก็ไม่ต้องหวังว่าจะทิ้งไว้จนออกรากนะคะ เพราะตัวแมมกอฟเนี่ยปลูกแล้วออกรากน่าจะง่ายกว่า หลังจากที่เราวางส่วนยอดไปด้านบนจนแผลเขาแห้งแล้วลืมบอกไปค่ะ ตัวแผลที่แห้งเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ บางทีอาจจะม่วงๆแดงๆได้ไม่ได้เน่านะ เราก็สามารถลงนำมาปลูกในกระถางได้เลย ทีนี้แนะนำว่ากระถางควรจะเป็นกระถางไซส์เล็กสุดค่ะ ประมาณไม่เกิน 2 นิ้วเนี่ยกำลังเหมาะดินที่ใช้กับตัวนี้นะคะ สามารถเป็นดินปลูกกระบองเพชรทั่วไปได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าบ้านไหนนะคะ กลัวว่าดินมันจะแน่นเกินไปหรือเปล่า เราสามารถผสมตัวที่ทำให้โปร่งพวกหินภูเขาไฟหรือว่าเพอร์ไลท์ลงไปได้ค่ะ ส่วนมากเนี่ยถ้ากระถางมันไซส์เล็กมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการที่น้ำมันจะเยอะเกินหรือมันจะขังค่ะ เพราะเราลดไปมันก็ละลายไปแล้วเนาะไหลลงมาเลย วิธีการขยายพันธุ์แมมลูกกอล์ฟก็จะประมาณนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการให้มันเป็นกอเราแค่ปลูกไว้ปกติค่ะ เพราะมันสามารถแตกกอได้เอง ขอบคุณที่ติดตาม PB CACTUS Channel นะคะ บ๊ายบายค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้า